ไม่มีแม่น้ำใดเสมอด้วยตัณหา ไม่มีความพอสำหรับคนที่ไม่รู้จักพอ ครั้งหนึ่งมีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งได้ นำหนูทะเลทรายกลุ่มหนึ่งขึ้นมาเลี้ยงไว้ แล้วก็ทำการทดลองโดยการให้อาหารให้หนูทะเลทรายเหล่านี้ ธรรมชาติของหนูทะเลทรายเมื่อได้อาหารก็จะรีบขนเข้าไปเก็บในรัง แต่ในรังนี้เองจะมีกับดักที่ทำให้อาหารไหลมาที่จุดตั้งต้น ที่หนูขน ดังนั้นหนูจะทำการขนอาหารครั้งแล้วครั้งเล่า วิ่งแล้ววิ่งอีก สุดท้ายหนูทั้งหลายที่ทำการทดลองก็เหนื่อยหอบ บางตัวถึงกับตาย ด้วยสัญชาตญาณของหนูทะเลทรายที่ต้องเก็บอาหารให้มาก พอเจออาหารใหม่ก็จะเก็บ เก็บ เก็บ อย่างที่ว่า หลายๆครั้งคนก็อาจจะเป็นเหมือนหนูทะเลทรายที่ วิ่งหาสิ่งต่างๆโดยรู้สึกว่ายังไม่เต็ม อย่างสมัยหนึ่งมีเรื่องราวของพระราชาองค์หนึ่งชื่อว่าพระเจ้ามันทาตุราช พระเจ้ามันทาตุราชนี่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าพูดภาษาทั่วไปคือเป็นคนที่ครองโลก ยิ่งใหญ่ที่สุด ในยุคสมัยท่านท่านก็มีอายุยาวนานมาก ท่านปกครองโลกอยู่ยาวนาน วันหนึ่งท่านก็เกิดความเบื่อหน่ายว่าเอ๊ะโลกนี่ เรามีทุกอย่างที่คนทั้งหลายอยากมี แต่เราก็รู้สึกไม่อิ่มไม่เต็ม เราอยากได้มากกว่านี้ ก็ถามเหล่าเสนาอำมาตย์ว่าที่ใดมีสุขยิ่งกว่านี้อีกมีมีหรือไม่ เหล่าเสนาอำมาตย์ก็ว่าสุขยิ่งกว่านี้ก็ต้องสวรรค์ ท่านรู้ว่าสวรรค์สุขกว่า ท่านก็เลยเคลื่อนไปอยู่สวรรค์ชั้นที่หนึ่ง ชั้นจาตุมมหาราชิกาด้วยจักรวิเศษ พระเจ้าจักรพรรดินี่ก็จะมีของวิเศษอยู่เจ็ดอย่าง หนึ่งนั้นก็คือจักร จักรอันนี้ก็พาท่านเคลื่อนไปอยู่ในสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง ด้วยความที่ท่านมีบุญมาก พออยู่สวรรค์ชั้นที่หนึ่งก็ได้ครองสวรรค์ ครองสวรรค์อยู่ยาวนาน วันหนึ่งก็ถามท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ว่ามีใดสุขยิ่งกว่านี้ไหม แม้สวรรค์ชั้นจาตุมนี้จะสุขมาก มีความปราณีต มีของเป็นทิพย์ ให้ความสุขที่ซาบซ่านยิ่งกว่าของที่ท่านเคยสัมผัสเคยลิ้มลอง แต่ท่านก็เบื่อหน่ายอีกเหมือนกัน ก็คิดว่าอยากได้สุขยิ่งกว่านี้ ท้าวจตุโลกบาลก็ว่าสุขยิ่งกว่านี้ก็คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท่านก็ใช้จักรวิเศษพาขึ้นไปอยู่ชั้นที่สองอีก ชั้นดาวดึงส์ พอขึ้นไปพระอินทร์ก็ให้ท่านครองสวรรค์อยู่ครึ่งหนึ่ง เรียกว่าปกครองคนละครึ่ง เมื่อได้สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ใหม่ๆครึ่งหนึ่งก็มีความสุขมาก ของที่ได้เสพได้สัมผัสก็มีความเป็นทิพย์ที่เป็นทิพย์ ที่ลึกล้ำซาบซ่าน ยิ่งกว่าสวรรค์ชั้นที่หนึ่งมากมายนัก แต่เวลาผ่านไปท่านก็เกิดโรคเก่ากำเริบคือโรคของความเบื่อคิดว่าถ้าเราได้สวรรค์ทั้งชั้นนี่น่าจะสุขยิ่งกว่านี้ ถ้าสามารถครองได้มันต้องสุขยิ่งกว่านี้แน่ก็คิดอย่างนั้นแต่ธรรมชาติของเทวดาเองไม่สามารถเบียดเบียนกันได้ท่านอยากได้แต่มีพระอินทร์ขวางอยู่อยากทำร้ายทำลายพระอินทร์แต่ทำไม่ได้ใจมันก็เศร้าหมองใจมันก็หดหู่สุดท้ายใจที่เศร้าหมองเองก็ทำร้ายทำลายท่านทำให้ท่านไม่สามารถอยู่ในสวรรค์ชั้นชั้นนั้นได้ตกมาในโลกมนุษย์ ก่อนตายท่านก็ว่าเล่าถึงประวัติตัวเองว่าเราครอง โลกอยู่ยาวนานแม้สวรรค์ชั้นที่หนึ่งก็ครองอยู่ยาวนานแม้สวรรค์ดาวดึงส์ครองอยู่ครึ่งหนึ่ง เราก็ยังรู้สึกไม่อิ่มไม่เต็มอยากได้มากกว่านั้นอีก จึงบอกว่าความต้องการของคนตัณหาของคนที่ไม่มีไม่มีอิ่ม อย่างที่เรากล่าวบอก นัตถิตัณหาสมานาทีไม่มีแม่น้ำใดเสมอด้วยตัณหา ถึงเวลาหน้าน้ำนี่น้ำยังสามารถเต็มตลิ่งได้แต่ความต้องการของคนไม่มีวันเต็มถ้าไม่รู้จักควบคุมไม่รู้จักจัดการแล้วก็อยากได้สิ่งใหม่เรื่อยไปล่ำไป เป็นคนที่ยังไงก็ไม่พอใจกับตัวเอง ล่ำไปเรื่อยไปนั่นเอง